อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรมคอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโก อีโคคอสในเครือชีวากรุ๊ป ชีวาแคสเซิลเขาใหญ่ คอนโดสไตล์ปราสาทอังกฤษ ชีวาชาเล่เขาใหญ่ บ้านในฝันของคนรักสุขภาพ ภูมิพฤกษา อยากเห็นคนไทยสุขภาพดีมีความสุข
ครับพอเราไปดูโครงการที่แถวรังสิตนะครับ Home Office เนี่ยกลับมาที่เขาใหญ่นะครับมาดู interior ของ The Castle ที่เขาล่ำลือกันว่า ประโยชน์สูงประหยัดสุดจริงๆครับ ครับผู้ชมครับว่าการแบบ interior ที่ The Shiva Castle เนี่ย สวยสมล่ำลือจริงไหมสำหรับผมนี่เขาก็ยอดเยี่ยมมากเลยเพราะว่า วัดจากผลลัพธ์นะฮะคนที่มาเยี่ยมชมต่างตื่นเต้นแล้วก็ชื่นชมนะครับว่าออกแบบได้ดีนะครับแล้วก็มีราคาประหยัดนะครับสไตล์อากาลิโก ไฮโซ eco cost นะครับ เชิญเลยครับ นี่ผมอยู่ในอาคาร The Shiva Castle นะครับ ก็ ผมชอบเนี่ยครับหัวสิงห์เนี่ย <laughs> เขาน่ารักดีนะครับเพราะที่อังกฤษจะมีสิงโตเยอะมากนะครับ ก็ตอนนี้ห้องนี้เสร็จแล้วครับทำการโอนแล้วนะครับ แล้วก็ ทยอยโอนเรื่อยๆครับตึกนี้เสร็จโฉนดออกเรียบร้อยนะครับไปดูห้องเปล่าครับเป็นยังไงครับ ก็จากตรงนี้ครับไปดูห้องเปล่าก่อนแต่งนะครับนี่คือห้องเปล่าเลยนะครับซึ่งเป็นอย่างนี้นะครับ ก็มาตรวจความเรียบร้อยครับ So far so good นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะตกแต่งห้องนี้ครับ ให้เป็น type A type B type C นะครับแล้วแต่ท่านชอบวันนี้ผมพาท่านไปดูสัก 2-3 type แล้วกันนะครับ ก็หลังจากที่เราส่งมอบปั๊บนะครับฝ่ายตกแต่งภายในก็จะทำหน้าที่ของเขาครับเข้าไปดูครับว่าที่เริ่มตกแต่งแล้วเป็นไงบ้างครับเชิญครับ ครับนี่เป็นห้อง Studio Type นะครับซึ่งเขาเริ่มติดตั้งเฟอร์นิเจอร์แล้วนะครับก็เป็นห้องขนาด พอเหมาะพอดี พอดีที่ดีพอครับสำหรับ ที่ท่านมีงบการตกแต่งไม่มากนักนะครับก็ครบถ้วนครับมี ซิงค์นะฮะมีชั้นต่างๆนะครับ สมบูรณ์แบบนะฮะ มีไมโครเวฟตู้เย็นนะครับตู้เสื้อผ้าเตียงนะครับครบถ้วนนะครับ ก็อันนี้คือ type ที่ ประหยัดที่สุดนะครับประหยัดที่สุดจะเป็น type นี้นะครับแต่ละท่านก็ ต้องการแค่นี้นะครับ หลังจากที่เราตกแต่งห้องนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็มีสำหรับคนที่ต้องการอะไรที่มากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูอีก2 type นะครับที่มี prop ตกแต่งอย่างสมบูรณ์นะฮะเป็น one bedroom แล้วก็ two bedroom ครับถ้าผมเนี่ยผมก็ชอบนะที่นี่ งามง่ายพอเพียงนะครับแล้วก็อยู่ในงบประมาณที่ตั้งไว้นะครับ เขาก็ทำได้ดีครับ พอเปิดม่านก็จะเห็นธรรมชาตินะครับ ครับจากห้องขนาด 24 ตารางเมตร ซึ่งเป็น studio type ครับห้องนี้จะใหญ่ขึ้นอีกนะฮะประมาณ 36 ตารางเมตรครับ ก็โอโถงกว้างขวางครับ เป็นห้องหัวมุมนะฮะสามารถรับ แสงแดดสายลมได้ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งด้านนี้ด้านนี้นะครับ พอเปิดไปก็ เขียวขจี นะครับ ก็ผมว่าชีวิตของคนเราเนี่ยจริงๆก็ต้องการแค่นี้แหละครับไม่มากกว่านี้หรอก ก็พอเหมาะพอดีที่พอเพียงนะครับ เป็นห้องที่ สำหรับท่านที่ มีสมาชิกในครอบครัวเยอะหน่อยนะครับก็ใหญ่หน่อยนะครับจริงๆก็สามารถทำโซฟาเบดได้นะครับ ครับ ก็สำหรับผมนี่แค่นี้ผมก็พอนะ <laughs> จริงๆแล้วนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ชีวิตข้างนอกครับอยู่ในสวนอยู่ที่ร้านกาแฟนะครับไปออกกำลังกายว่ายน้ำจ็อกกิ้งอะไรต่างๆนะครับ ยอดเยี่ยมครับ ครับเดี๋ยวไปดูห้องที่แต่งหรูหรากว่านี้นะครับเป็น one bedroom แล้วก็ two bedroom กันครับเชิญครับ ครับขอต้อนรับเข้าสู่การตกแต่งภายในครับของ The Shiva Castle ครับซึ่งเราใช้เวลาหลายเดือนครับ กว่าจะตกผลึกอย่างที่ท่านเห็นตรงนี้ครับ หลังจากตกผลึกแล้วเนี่ย จะมีอะไรดีกว่าการที่ทดลองสร้างจริงขึ้นมานะครับและให้คนเข้ามาพักจริงๆเลยนะครับห้องนี้ครับ ที่ผมยืนอยู่เนี่ย เป็นการตกแต่งในสไตล์ contemporary นะครับคือสายร่วมสมัยนะครับ แล้วก็ universal design สำหรับผู้สูงวัยที่ต้องมาใช้ชีวิตที่นี่ครับ ตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไปนะครับซึ่งจริง 40 ปีก็ใช้ได้ครับไม่ได้ห้ามอะไร เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยมีประชากรประมาณ 70 ล้านคนนะครับ 30% นะครับเป็นผู้สูงวัยที่มีอายุเกิน 50 ปีหมายความไงครับหมายความว่าตอนนี้เนี่ย เรามีประชากรผู้สูงวัย กว่า 20 ล้านคนเนี่ย aging population เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยคือ mock up ต้นแบบนะครับ ผมเรียกกระบวนการนี้ว่า trial and error ลองผิดลองถูกครับ สร้างจริงเลยใช้จริงเลยแล้ววัดผลจริงเลยนะครับ ห้องนี้เป็นห้องที่เราทดลองทำ มีทั้งห้อง one bedroom นะครับ แล้วก็ studio type แล้วก็ two bedroom นะครับนี่คือห้อง living room นะเข้ามาที่ผมเข้ามาเก็บก็มีโต๊ะทานอาหารนะครับ มีที่นั่งเล่นชมทีวีโซฟา so good นะครับมีระเบียงกว้างครับที่สามารถมองเห็นธรรมชาติข้างนอกได้นะครับ แล้วก็เวลาผมมีแขกมาเยี่ยมก็มาพักที่นี่ได้ โซฟานี่ก็เป็นทำ sofa bed ได้คือดึงออกมาเป็นห้องพักได้ครับ ทุกอย่างสมบูรณ์พูนพร้อมครับ เข้ามาดูว่าข้างในเป็นไงครับ ตามมาเลยครับ ก็ มีประตูเชื่อมระหว่าง living room กับ bedroom นะครับที่เป็นห้องนอนนะครับ มีที่ทำงานทีวี shelf วางของนะครับ ตู้เสื้อผ้านะครับเนี่ยฮะ ซึ่งมีกระจกบานกว้างสำหรับการแต่งตัวนะครับ มีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ สมบูรณ์พูนพร้อมครับโต๊ะเครื่องแป้ง มีปลั๊กไฟหัวเตียงสำหรับการ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็ ผมว่าชีวิตต้องการอะไรมากกว่านี้นะครับ เนี่ยมีระเบียงกว้างสามารถที่จะนั่นได้นะครับ รวมถึง มีแสงสว่างที่เหลือเฟือนะครับ จากวันนี้ก็ มีการออกแบบพิเศษนะครับคือผมออกแบบให้บริเวณนี้เป็นส่วนของการ เตรียมอาหารเล็ก ๆ นะครับ ห้องต่างๆก็สมบูรณ์แบบนะครับ ต้องการที่จะ ไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูงก็เข้าไปห้อง living room นะครับ ส่วนในหัวเตียงนะครับ เพื่อลดความ แข็งกระด้างเนี่ยนะครับ แล้วก็มี งานศิลปะ สวยๆประดับนะครับ ผมชอบมากเลยห้องนี้นะครับ แล้วถ้าผมเชื่อว่า ถ้าผมจะต้องมีชีวิตอยู่ที่นี่อีก สัก 15-20 ปีเนี่ย ว่าห้องนี้คือห้องที่ผมเลือกนะครับ สวยเหลือเกินนะครับ ข้างนอกก็มีระเบียง นะฮะ ก็เปิดผ้าม่านได้ผ้าม่านมีสองชั้นนะครับ สองชั้นนะฮะม่านกรองแสงชั้นหนึ่งนะครับ พอเปิดปุ๊บก็เห็นธรรมชาติ เห็นแสงรอบตัวนะครับ แล้วก็ คอมเพรสเซอร์อยู่ข้างนอกนี้นะครับ จากห้องนี้ก็กลับไปที่ห้อง living room ใหม่นะครับ สำหรับนี้ผมเรียกว่า one bedroom คือมีหนึ่งห้องนอน และหนึ่ง living room นะครับซ้ายมือผมเนี่ยก็เป็นห้องน้ำนะครับตรงนี้เป็นห้องน้ำสามารถที่จะเข้าห้องน้ำได้ครับสำหรับห้อง living room เนี่ย สะดวกมากเลยนะครับ แล้วก็เราใช้เทคนิคของการ ติดตั้งกระจกนะครับทำให้ห้องรู้สึกกว้างขึ้นครับ เป็นการ หลอกความรู้สึกนะครับ ห้องแคบๆให้กว้างขึ้นนะครับจากวันนี้ครับตามมาเลยครับจะเข้าสู่ห้องนอนในห้องนะฮะก็เราก็ใช้บานเลื่อนกระจกเหมือนเดิมนะครับ สวยมากเลยนะครับ เชิญครับ เข้าสู่ห้องนอน เล็กนะครับ ซึ่งห้องนอนนี้ผมดีไซน์ให้เป็น ห้องนอน 2 เตียงนะฮะที่เห็นเนี่ยแต่ถ้าต้องการเป็น double Queen size นะครับหรือ King size ก็เลื่อนเตียงติดกันก็เป็นเตียงใหญ่ได้นะครับก็มีทุกอย่างครบถ้วนนะครับห้องนอนเนี่ยจะเป็นห้องนอนของคุณปู่คุณย่าครับนี่ห้องนอนของหลานๆนะครับห้องนี้ก็ผมก็ชอบนะกว้างขวางนะครับมีห้องน้ำนะครับเป็นบานเลื่อนเหมือนกันนะครับ นะฮะนี่ฮะ มีเชลฟ์ ชั้นวางของทีวีนะครับโต๊ะทำงานนะครับ ก็สะดวกสบาย ที่ท่านเห็นตอนนี้คือห้องที่ดีที่สุดของ The Castle นะครับไม่ว่าจะเป็น Studio Type คือห้องเดี่ยว One bedroom นะฮะคือห้องคู่นะครับหรือ two bedrooms คือตรงนี้คือห้อง ขนาด2ห้องนอนนะครับ ในราคาที่จับต้องได้นะครับ ครับสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์แห่งความสุขครับผมนานๆผมที่เข้ากรุงเทพทีหนึ่งครับ ไปเยี่ยม โครงการของพี่ดานะครับที่รังสิตหรืออาจจะเป็นไปได้ครับว่า ชีวาโรคยาอาจจะเปิดสาขาที่รังสิตก็ได้เพราะแกมีหลายตึกครับผมอาจจะไปจองแกตึกหนึ่งนะครับวันนี้ก็ เต็มอิ่มครับ ก็ส่งท้ายด้วยเพลงเพราะๆนะครับ ที่แฟนเพลงอุตส่าห์แต่งมาให้นะครับ ก็เป็นเพลงของอาจารย์เชี่ยวนะครับขอบคุณอย่างยิ่งเลยครับแฟนท่านที่แต่งเพลงมาให้เรานะครับแล้วก็ดูความงามจากภาพโดรนของทั้ง ชีวาแซงจูรี่และก็ชีวาแคสเซิลกันนะครับเราเดินมาไกลมากแล้วนะครับ ในเรื่องนี้เราจะเป็นเมืองสุขภาพดีอย่างสมบูรณ์แบบจริงๆแล้วนะครับวันนี้ก็ลาทุกท่านครับถ้ามีโอกาสก็มาเยี่ยมเราครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ในใจ
พบกันที่หน้านะครับ ยอดเยี่ยมครับ
สถาปัตย์ชั้นเอกสุดล้ำเมืองมน อสังหาเปี่ยมล้นด้วยฝีมือ เขาสรรสร้างงดงามสวยด้วยหัวใจ ตึกสูงใหญ่โดดเด่นล้ำทุกที่ คนกล่าวขานฝีมือเด่นทุกแห่งดี ดูเพียงที่ใจก็หลงต้องชื่นชม อาจารย์เชี่ยวทุ่มแรงใจให้แบ่งปัน นำพาคนก้าวไปไกลสุดขอบฝัน เราเชื่อ